สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะนางสาวจิรัชยาปานมณีค่ะหรือคุณครู cindy ค่ะในวิชาฟิสิกส์ของเรานั่นเองนะคะยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะในหัวข้อของเรื่องไฟฟ้าสถิตนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาลงการคำนวณกันนะคะว่าวิธีการหาการคำนวณจากสนามไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้าที่จุดประจุเนี่ยจะมีการหายังไงได้บ้างนะคะอ่ามาดูโจทย์ปัญหาของเราดีกว่านะคะในเรื่องของสนามไฟฟ้านะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยแสดงวิธีทำและหาคำตอบให้ถูกต้องนะคะมาพิจารณาเลยอย่างที่ครูเคยบอกไปนะคะเมื่อเจอโจทย์นะคะจะต้องพิจารณาอ่านโจทย์ตีให้แตกว่าเขาให้ตัวแปรอะไรมาให้บ้างค่ะแล้วก็ย้อนนึกนะคะว่าเราใช้สูตรอะไรหรือสมการอะไรในการหานะคะในเรื่องของสนามไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่าสมการที่เราใช้หานะคะก็คือสมการอะไรได้บ้างเอ่ย สนามไฟฟ้าก่อนอื่นเนี่ยสนามไฟฟ้าตัวแปรสนามไฟฟ้าเนี่ยก็คือตัวแปร E นะคะจำได้ไหมเอ่ยฉะนั้นเนี่ยสนามไฟฟ้าหรือ E เนี่ยเราสามารถหาได้จาก E เท่ากับแรงที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็ประจุนะคะและอีกหนึ่งตัวเนี่ยถ้ามีระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราสามารถหาสนามไฟฟ้าได้จากค่าคงตัวของคูลอมเนี่ยหารด้วยประจุไฟฟ้านะคะแล้วก็หารด้วยระยะห่างอันนี้จะมีระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือสองสูตรนี้นะคะลองดูที่ครูเพิ่งสอนไปนะคะ อ่าจากโจทย์เนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อนำประจุไฟฟ้าขนาดลบสี่ ลบสี่นะคะคูณกับ สิบยกกำลังลบสามคูลอมนะคะไปวางไว้ณจุดจุดหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีแรงเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือแปดคูณสิบยกกำลังลบสามนิวตันนะคะกระทำต่อประจุนี้ในทิศทางขนาดของลบ x นะคะของสนามขนาดของสนามไฟฟ้าจะมีค่าเท่าใดนะคะและมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะวิธีทำเลยอ่า อ่าวิธีทำนะคะเขาบอกว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย เมื่อนำประจุไฟฟ้าเมื่อนำประจุประจุไฟฟ้าตัว Q นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นปรากฏว่ามีแรงคำว่าแรงเนี่ยให้เป็นตัวแปร อ่าเก่งมากครับตัวแปร F นะคะ กระทำต่อประจุนี้และมีทิศทางของขนาดไฟฟ้าเท่าใดนะคะหรือหาสนามไฟฟ้าก็คือตัว E นั่นเองนะคะแทนค่าลงไปเลยนะคะทราบแล้วว่าโจทย์กำหนด Q มาให้ F มาให้หา E ก็ต้องใช้สูตรไหนเอ่ยอ่าสูตรนี้นะคะสูตรที่หนึ่งนั่นเองอันนี้สูตรที่สองเนาะ หาเขียนเลยนะคะ หา E หรือเวกเตอร์ E เนี่ยจากสูตร จากสูตรอะไรเอ่ย E เท่ากับ F อ่าหารด้วย Q นะคะ เป็นไงคะ แทนค่า C รออะไร แทนค่าเลยนะคะ E อ่า F ก็คือเท่าไหร่เอ่ย F ก็คืออ่าแปดคูณสิบยกกำลังลบสามนะคะ และ Q ล่ะกำหนดมาให้ Q เนี่ยประจุเนี่ยเราไม่เขียนลบหรือบวกแน่นอนใช่ไหมคะ แสดงว่า E เนี่ยเอ Q เนี่ยค่าคงที่ของมันเลย หรือว่าค่า Q เนี่ยก็คือค่าเราไม่เขียนใช่ไหมคะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ ฉะนั้นเนี่ยเราเอามาเพียงแค่ สี่ อย่างเดียวก็จะกลายเป็น สี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยเมื่อกดเครื่องคิดเลขเนี่ยเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย E มีค่าเท่ากับ สอง มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย อันนี้ตัดกันเนาะ อ่า มีค่าเท่ากับสองนะคะ มีหน่วยเป็น อ่า นิวตันต่อคูลอมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ เขาบอกว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยที่มีค่า สอง นิวตันต่อคูลอมนะคะ มีทิศทางเป็นยังไงเอ่ย ทิศทางของมันเนี่ยจะเป็นยังไงคะ เขาบอกว่าทิศทางของมันเนี่ยจะเป็นบวก x นะคะ ทิศทาง ทิศทางเนี่ยจะเป็นบวก x นะคะ ฉะนั้นเนี่ยประจุไฟฟ้าที่นำไปวางไว้เนี่ยจะเป็นประจุลบ แสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทิศทางที่ตรงกันข้ามกับแรงที่กระทำต่อประจุนะคะ สรุปได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เขาบอกว่าขนาดของสนามไฟฟ้าที่เราหามาได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง นิวตันต่อคูลอมนะคะ โดยมีทิศทางเป็นบวก x นะคะ และประจุไฟฟ้าที่นำไปวางไว้เนี่ยจะเป็นลบนะคะ เป็นประจุลบนั่นเอง ทราบได้ไงว่าเป็นประจุลบ ลองดูสินั่นไงโจทย์เขากำหนดมาให้ว่าเมื่อประจุเมื่อนำประจุที่มีขนาดลบสี่ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าประจุไฟฟ้าที่นำไปวางไว้เนี่ยจะเป็นประจุลบ แสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงกระทำต่อประจุที่เราหามาได้นะคะ เพราะเราหามาได้เป็นค่าของบวกนะคะ แต่ทิศที่เขากำหนดมาให้เนี่ยเป็นลบนะคะอ่าได้ไหมเอ่ยข้อที่หนึ่งลองเช็คคำตอบดูนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สองเขาบอกว่าเมื่อนำประจุไฟฟ้าขนาดสามคูณสิบยกกำลังลบหกไมโครคูลอมไปวางไว้ณจุดจุดหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีแรงเก้าคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตันกระทำต่อประจุนี้ในทิศทางของลบ x นะคะ ขนาดของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าใดและมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ พิจารณาตัวแปรว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง และจากสูตรต้องการหาอะไรค่ะ อ่าขนาดของอ่าประจุไฟฟ้ามีขนาดเท่ากับ ขนาดของประจุไฟฟ้ามีขนาดเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังลบหก อ่าคูลอมนะคะ ขนาดของประจุไฟฟ้าก็คือตัว Q นะคะ แรงก็คือตัว F หา E นะคะ วิธีทำนะคะ หา E จาก สูตรที่ว่าด้วยนะคะ ก็คือ E เท่ากับ เท่ากับอะไรเอ่ย F แทนค่าลงไปดูเลยนะคะ ใครได้ลองสต็อปคลิปครูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองทำดูจากนั้นเนี่ยค่อยมาตรวจดูว่าได้หรือเปล่านะคะ ง่ายๆนะคะ ลองดู E ก็คือสิ่งที่เราต้องการหาหรือโจทย์ต้องการหาสนามไฟฟ้านั่นเอง ในโจทย์เนี่ยกำหนดให้ว่า F เนี่ยหรือแรงมีค่าเท่ากับเก้าคูณสิบยกกำลังลบหกมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ แล้ว Q ล่ะประจุของเรามีค่าเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังลบหกนะคะ มีหน่วยเป็นคูลอมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหาสนามไฟฟ้าได้ก็คือคำตอบของเรานะคะ สิบกำลังลบหกตัดกันเลย จะเหลือเพียงแค่สามหน่วยก็คือจากหารอยู่ย้ายมาเป็นคูณนะคะ ก็เป็นนิวตันต่อคูลอมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ยเราในข้อที่สองนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะอ่าสามนิวตันต่อคูลอมนะคะ โดยมีทิศทางเนี่ยทิศทางเป็นยังไงคะ ทิศทางของประจุเนี่ยเขากำหนดมาให้เป็นยังไงเอ่ย กระทำต่อประจุนี้เนี่ยในทิศทางของลบ x ถูกต้องไหมเอ่ย โดยมีทิศทางลบ x นะคะ ฉะนั้นเนี่ยประจุไฟฟ้าที่นำไปวางไว้เนี่ยเป็นประจุอะไรเอ่ยที่เราได้มา ที่นำไปวางไว้ณสนามไฟฟ้าเนี่ยเป็นประจุบวกนะคะ แสดงว่า แสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางเดียวกันกับแรงที่กระทำต่อประจุนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยแน่นอนว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มันมีค่าเท่ากับสามนิวตันต่อคูลอมนะคะ แต่ว่าทิศทางที่โจทย์เนี่ยกำหนดมาให้นะคะ มีทิศทางเท่ากับลบ x นะคะ แต่ประจุไฟฟ้าที่นำไปวางไว้เนี่ยเป็นประจุบวกนะคะ แสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางเดียวกันกับแรงที่กระทำต่อประจุนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่สองค่ะ และต่อมานะคะในข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าจงหาสนามไฟฟ้าณตำแหน่งที่ห่างจากประจุที่มีขนาดเป็น แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูลอมบ์นะคะ โดยระยะ ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะอ่าทีนี้เจอเจอโจทย์ปุ๊บเนี่ยพิจารณาเลยนะคะ จงหาสนามไฟฟ้า จงหาสนามไฟฟ้าก็คือตัว E นะคะ บอกว่าที่มีตำแหน่งห่างจากจุดประจุนั่นก็คือตัวอะไรเอ่ย ตัว Q นะคะ ไม่ทราบว่าเป็น Q เล็กหรือ Q ใหญ่ตั้งไว้ก่อนนะคะ แต่เอ๊ะ นี่ไง ข้อสังเกตของเราเข้าสู่สูตรที่สองจริงไหมอ่าเขาบอกว่าเข้าสู่สูตรที่สองได้ไง เขาบอกถึงระยะห่างของมันมานะคะ ระยะห่างก็คือ R R มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เซนติ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ในตอนม สี่ เลยจำได้ไหม เขาบอกว่าเซนติเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ จะต้องคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ จะต้องคูณ สิบ ยกกำลังลบ เซนติลบสองนะคะอ่าทีนี้เนี่ยจะเข้าสู่สูตรที่สูตรที่เท่าไหร่เอ่ย ก็สูตรที่สองนะคะ E สนามไฟฟ้าจะได้เท่ากับค่าคงที่ของคูลอมนะคะ คูณกับประจุไฟฟ้านั่นเองหารด้วย ระยะห่างกำลังสองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจะได้วิธีทำวิธีทำว่าอะไรเอ่ย วิธีทำนะคะก็คือหา E เนี่ย จากสูตรนะคะที่ว่าเท่ากับสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ เค คิว หารด้วย R กำลังสองนะคะ แทนค่าได้เลยไหมเราทราบแล้วนะคะ ลองแทนค่าดูอ่าสนามไฟฟ้าคือสิ่งที่เราต้องการจะหานะคะ ค่าคงที่ก็คือ เก้า คูณ สิบ กำลัง เก้า นะคะ ประจุไฟฟ้าล่ะ มีขนาดเท่ากับ แปด คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ หน่วยเป็นคูลอมตั้งไว้นะคะอ่า R กำลังสองล่ะ R กำลังสองก็คือระยะห่างกำลังสองนะคะ ก็คือ ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสองนะคะ ทั้งหมดจะต้องกำลังสองด้วย จะได้ว่าเป็นยังไงเอ่ย E ของเราเนี่ยก็จะได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เก้า แปด นะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง คูณ สิบ กำลังเท่าไหร่คะ สาม นะคะ สี่ร้อย คูณ สิบ กำลัง ลบสี่นะคะ อันนี้จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็ เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง คูณ สิบ อืม โอเคค่ะ จากนั้นเนี่ยลองทำดูนะคะ อ่า คำตอบของเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลองคิดดูนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณ สิบ กำลังสาม อืม แล้วก็ สิบ กำลังสี่นะคะ E เดียวล่ะ E เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ คูณ สิบ กำลังเจ็ด หรือ หนึ่งจุดแปด เลื่อนจุดทศนิยมนะคะ หนึ่งจุดแปด สิบกำลังหกหน่วยเป็น นิวตันต่อคูลอมนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเนี่ยในข้อนี้เนี่ยเราสรุปได้ว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลัง หก นิวตันต่อคูลอมนะคะ มีทิศทางเนี่ยออกจากประจุหรือประจุต้นกำเนิดนั่นเอง แต่ว่าประจุต้นกำเนิดที่กำหนดมาให้เนี่ยมีขนาดเนี่ยที่เป็นบวกนะคะ แสดงว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางที่ออกจากประจุต้นกำเนิดนั่นเองนะคะ ในข้อที่สามลองเช็คดูว่าเราถูกต้องเหมือนกันหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ สามตัวอย่างเนาะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะว่าเราคิดตรงกันหรือเปล่า หรือว่าลองไปท่องจำสูตรดูนะคะ E หมายถึงอะไร Q หมายถึงอะไร R หมายถึงอะไร แค่เราจำ สามสี่ ตัวนี้ได้เนี่ย นักเรียนก็สามารถทำได้แล้วง่ายมากเลยใช่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะ